ลุงโปสวัสดีครับ
ใครปู่มึง ฮะ คุณที่นั่งมันไม่พออ่ะไป
โอ๊ย ที่รัก
นี่แฟนเหรอครับ
ใช่แฟน
อ้าว
ดูดิ
ชื่ออะไรครับ
ใส่กางเกงรัดตูดด้วย อ้าวหัวเราะเฮียอะไรนะ
โอ๊ยที่รักพูดจาดี
โอ้ยที่รัก
ๆชื่อเวนดี้ค่ะชื่อเวนดี้
คุณ
เป็นที่ที่ให้พักพิงที่ให้พัก
โอ๊ยโอ๊ย สะดุดสะดุดลง
อุ้ยสะดุดเหรอคะนี่หันหน้าหรือหันหลังคะเนี่ยไม่รู้สึกเลย
อุ้ย แก่นี่ปากดีนะ
อีแฟบมีปากดีนะ ไปส่งพวกมึงก่อนดีกว่า ไปส่งพวกมึงก่อน
ไหนลุง
เดี๋ยวไปส่งพวกมึงอ่ะแล้วลุงจะไปแบบบ้ากามเล็กน้อยละ
บ้ากามที่นี่
ไปหาเอ้ยเวนดี้ไปช่วยมึงเหรอจุน
ใช่
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
ดีมาก
แล้วเขารู้ได้ไงว่ามึงเป็นหลานกูหรือว่าเขารู้จักมึง
รู้จักสิก็รู้จักกันเรื่องนี้ที่สภาครับ
ใช่เหรอ
ใช่ หนูโพสต์ทวิตว่าหนูติด
โดนจับอ่ะ
หนูติดคุก2 ชั่วโมงเลยนะแล้วหนูก็โพสต์ทวีตอ่ะแล้วป้าเวนดี้แกเห็นอ่ะ
อ๋อ
แกก็เลยมาช่วย
ใช่เหรอโทรไป
แต่หนูให้ค่าบัตรอันเจียวเข้าไปนะ
Happy birthday ครับจันทการ คุณช่วยหลานผมเหรอ
ฮะ
คุณช่วยจ้อจี้เหรอ
จุนจ้า
จุนทำไมเหรอ
ใช่แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
เออเขามาเบิกรถน่ะ
ที่ไหน
ตอนนี้เขาไม่มีรถเขาก็เลยขโมยรถใครก็ไม่รู้
ไม่คุณอยู่แถวไหนล่ะเดี๋ยวผมไปรับก็ได้
เขาอยู่กับเอ็นดัวดิอยู่ตรงเหมืองอ่ะ ตรงตลาดเหมืองอ่ะ
เดี๋ยวผมแวะไปหาได้ไหม
ได้เดี๋ยวเขารอแต่ว่าเขาขโมยรถใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
เร็วจริงๆเลย เดี๋ยวผมเอาหลานผมไปขอบคุณอีกรอบนึง
คุณที่นั่งมีว่างสองไหมเราจะไปกับคุณด้วย
ว่าง
โอเค
โอเค เฮ้ยต้องไปส่งไอ้ทันเดอร์ก่อนดีกว่า
ไปด้วยกันหมดเนี่ยแหละ
เดี๋ยวไอ้แซมก็โมโหอีก
ทำไมน้าพูดดีไม่เห็นพูดดีกับหนูบ้างเลย
ฮะมึงไม่ใช่เมียกูนี่
ที่ก็น้าก็พูดเหมือนที่พูดกับจุนไง
จุนกูยังด่ามันทุกอยู่ทุกวันน่ะ ใช่ไหมล่ะจุน
ใช่แล้ว
ก็ไอ้จุนทนมือทนตีน
ต้อง ยายก็ทน
ลุงว่าเดี๋ยวลุงอาจจะต้องเข้าไปที่นู่นด้วยนะจุน
ไปทำอะไรครับ
พอดีตะกี้แมคโดนัลล์โทรมาน่ะ
จริงเหรอ
ใช่ นี่ไง
ต่อสายมาเลยนะครับ
ไปแล้วคุณ
คุณโปสวัสดีครับ
ใครปู่มึง ฮะ คุณที่นั่งมันไม่พออ่ะไป
โอ๊ย ที่รัก
กูอุ้มใครวะเนี่ย
ขอบคุณคุณป้ามากเลยครับที่ช่วยเหลือหนู
ปาเข้าเมืองกันคุณ
สาว
สวัสดีครับโอ้ยายมารยาทดีมาก
อันนี้ใครอะคุณ
คนไหนอะ
ข้างหลังเขา
อ๋อทันเดอร์มีไอแซม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้วันครับ ผมว่า ผมจะเลิกบ้ากามแล้วนะคุณ
อ่ะฮะแล้วคุณจะบ้าอะไรแทนคะ
ผมไม่บ้าอะไรเลยผมจะเป็นผู้ชายขึม
อ๋อโอเค
ใครหัวเราะอ่ะ ไอ้จุนมึงหัวเราะเหรอ
ไม่ใช่หนู
อ้าว
ไม่ได้พูดเลย
สวัสดีเตยครับ ให้หัวเราะอ่ะ
คุณเราขอโทษ
อะไรวะน่ะ
ทำอร่อยจัง
คุณโอเคไหมถ้าเกิดว่าผมเลิกบ้ากาม
โอเคหมดเลยค่ะคุณ
เอ้าหัวเราะเฮียอะไรน่ะ แม่งหัวเราะแม่งติดตลกเดี๋ยวซ้อมแม่งเลย
ขอบคุณครับนะ
เอาอีกทีเค ครับ นะ แป๊บนึงเดี๋ยวปลุกไอคนนี้ก่อน
โอเค
วางปลุกดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง
ทำไมที่รักถึงจะเลิกบ้ากามอ่ะ
ฮะ
ทำไมใครว่าอะไรที่รัก
มันไม่ใช่ตัวผม
ไม่มีอะไรเลยหนูโดนปล้นไปหมดแล้ว
ใช่หลานโดนปล้นมาคุณ
ผมอยากได้ความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่
อ๋อโอเค
แบบใส่อย่างเดียวไม่ต้องพูดอ่ะ
อ่ะฮะ
ได้ไหม
ได้หมดเลยอะไรก็ได้ที่เป็นคุณ
โอเค อ่ะทีเคเรากลับสภาดีกว่าน้อง
มันเหมือนว่ามันคิดไปพูดไปอ่ะไม่ได้แบบว่า
ไปหนู
ไม่ได้ว่าคิดก่อนแล้วค่อย
เฮ้ย
น้าทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับคุณบัง
578 578 578
ผมจะไปไหนก็ได้ที่ไม่มีคุณนะครับว่าผมรู้ว่าคุณอ่ะไม่ชอบหน้าผม
ว้าย ไม่น่าพูดงั้นเหรอครับเนี่ย
พวกมึงอ่ะก็รับหลังทุกตัว
ไม่จริงครับ
จริงกูเข้าลัทธิ
สวัสดีค่ะคุณบิลลี่
กูเข้าลัทธิพี่บ่าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมบังกูเดือดไปเหรอกูดูเดือดไปเหรอ
นี่แฟนเหรอครับ
ใช่แฟน ดูดิใส่กางเกงรัดตูดด้วย อ้าวกูร้อยเฮียอะไรนะ
โอ้ยที่เราพูดจาดี
ๆโอ้ยที่รัก
ชื่อเวนดี้ค่ะชื่อเวนดี้
ขอบคุณดาว50ดวงครับอลีของดาว20ดวงนุ่น นิดนึงนิดนึง ขอย้ำนะ
มันยังไม่ได้รวม
เผื่อที่มึงจะคิดไปไกล ข้างในอย่างเดียว เดี๋ยวคิดไปไกล โอเค ฮะ แต่เดี๋ยวมึงกับกูมีเรื่องต้องเคลียร์กัน
อันนี้คนใส่หมวกชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อ
ผมจอร์จครับ
ชื่อน้องเทนครับน้องเทน
น้องเทนครับน้องเทน
น้องเทน
ใช่
อ๋อน้องเทนน้องบิลลี่
ไม่ครับผมจอร์จ WZY ครับ
คืออะไรอ่ะคุณ
ไม่รู้เหมือนกัน
เรียกผมว่าจอร์จ WY ก็ได้ครับ
จอร์จ WY
ใช่ครับ
คนที่ใส่แว่นกลับหลังหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมเองครับอะไรอ่ะ
อ้าวใคร
คุยกับคุณนู่นข้างหลังนู่นหัวแดงนู่น
ว่าแฟนไม่ไหว
รั่วไปแล้วรั่วไปแล้วรั่วไปแล้ว
แฟนพี่เมามาปะอันนี้
หนักแล้ว
ไม่รู้เมาอะไร
แฟนพี่เมามาปะอันนี้
โดนปล้นทุกวันอ่ะ
เพิ่งเดินมา
แม่งโดนปล้นทุกวันอ่ะ
โอ้ยหัวจะ
แล้วมึงทำนอกจาก airdrop งานร้านมึงทำอะไรบ้างวัน
เคลียร์ปัญหาให้แก๊งอื่นแล้ว
เป็นที่ปรึกษาครับเป็นที่ปรึกษา
ใช่ครับเป็นที่ปรึกษาอยู่
ปัญหาแก๊งอื่นเยอะมาก
อ๋อแล้วน้องมึงคุยยังอ่ะน้องมึงคุยยัง
รายการละ
กูบอกแล้วแก๊งหลายๆแก๊งไอ้เหี้ยมันไม่ตีมึงเพราะว่ามันเป็นติ่งมึงเชื่อกูยังอ่ะ นับถือดูไว้เทพเจ้าไอ้เหี้ย จริงพวกมึงลัทธิบูชาดูไว้
ตายแล้ว
จริง
นั่นเหมือนรถพระราชทานเลยอ่ะ
ๆเฮ้ยพูดอะไรเนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย หาเรื่องอ่ะ โอ้ ดู เอ้าหัวเราะอะไรเนี่ยเดี๋ยวเอาอะไรอุดปากนะนี่ ฮะพูดเองนะ ผมวอร์มร่างกายมาดีด้วยบอกให้ช่วงนี้
หายแล้วเหรอคะ
มีจุกอะ S S โอรา ระวังตัวไว้ระวังตัวไว้
แน่นแน่นช่วงนี้แน่น
เชื่อในผิวดีเว้ย
คนอื่นเขาอาจจะดังแบบ แจ๊ะแจ๊ะนะผมดังตุบตุบเลยอ่ะ
น้าตกกระบาลหนิใช่ปะ
ใช่ตกกระบาล
น้าต่อยบ้องหูอะมึงไม่ร้องเหรอต่อยบ้องหูอะ
โอ้ยต่อยบ้องหูเลยเหรอ
ถูก
ต่อยบ้องหู
แต่ว่าคนนี้เขาชอบมึงอะบิลลี่คนเนี้ย
คนไหนอะ
เนี่ยคนนั้นนะ
มีเมียแล้วครับ
เกียรโด
ชอบ
ไวเว้ย
แต่ว่าเวลาปิดไฟก็ระวังนะครับเมื่อคืนผมไปเดินเตะอะไรไม่รู้เจ็บมากเลยตอนปิดไฟอ่ะไม่รู้ว่าเตะราวหรือเตะปลั๊กแต่ที่อยากรู้คือรักหรือเปล่าครับ
อีแล้วอีแล้ว
แต่ผมมีเมียแล้วครับ
ฮัลโหลป้าแรปอยู่ไหนป้าแรป
ไอ้เหี้ยบิลลี่มันไอ้เหี้ยบิลลี่มันต้อหญิงอยู่หน้าแลนเขียวอ่ะ
ป้าแรปอยู่ไหน
เออ มึงมาด่วนมึงมาด่วนๆเลยมึงอยู่ไหน
เป็นอาสิบได้แล้วเป็นอาสิบได้แล้ว
แน่นอน
ไม่ถ้าเราบริสุทธิ์ใจเราไอ้นี่เฉยเราพูดเล่นเฉยเราบอกเขาไปแล้วเรามีแฟนแล้วถูกละถ้าเราหนีมันก็ดูมีอะไรไหม
อะไรมี
มีแฟนแล้วนะกับมีแฟนแล้วค่ะมันไม่เหมือนกันนะ
อะไรนะ
อ้าว
เรามีแฟนแล้วนะกับมีแฟนแล้วค่ะมันไม่เหมือนกันนะ
อะไรนะจอห์นว่าอะไรนะ
มีสักอันไหมเพื่อน
อะไรนะขอจุด
แกอ๋อแกอยากดูมุกเหรอแกอยากดูมุก
รั่วจัดเลย แกไม่ค่อยเล่นไงมุกแบบนี้แกไม่ค่อยเล่นไงเพื่อน
นานๆเพื่อนนานๆ
ใช่เขารู้เขาอยู่เป็นเขาหยอดแล้วเขาบอกมีเมียเขาหยอด
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไปของงานไปของ
ลูสกอตในทวิต
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
อยากถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
นี่ใครครับเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กครับ
ครับผมว่าไงครับ
ปิ๊กอยากถามว่าถ้าแบบสมมุติว่ามีคนไปขโมยรถอย่างเงี้ย แล้วเขารู้ได้แบบว่าเขาแบบเขารู้เกินหน้าเกินตาว่าเราไปซ่อนอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย เราควรทำไงคะ
เราไปขโมยรถแล้วเขารู้เกินหน้าเกินตา
ใช่แบบสถานที่ที่มันไม่ควรรู้แต่เขาตามมาถูก
ไอสัตว์กู
เราไอ้นี่หรือเปล่าครับเราติดกล้องหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเราติดกล้อง
อ้าวแล้วคุณไม่ใส่หมวกเหรอคุณใส่
ติดกล้องอย่างนี้ลองแจ้งนายกเลยครับผม
ไม่ใช่ไหมครับ
ครับ
มันคิดถึงนะคะ
คุณชื่ออะไรคะ
ฮะฮะ
เข็มทิศ
ครับผมครับ
แปลว่าเส้นทางหรือเปล่า
น้าผมว่าแฟนน้าเมาม้าแบบที่บินบอก
ใช่เมาม้าแต่กูงงมากกว่าคืออะไรรู้ไหม คือก็ถามว่าโดนเขาโดนขโมยรถ แล้วฝั่งตรงข้ามรู้แปลกๆกูเลยถามว่าติดกล้องไหมเขาบอกติด ปัญหาคืออะไรรู้ไหม
เป็นนายกเหรอ
กูเป็นนายกเหรอ
ไม่เขาเห็นร้านเป็นผู้พักพิงไง
คุณ
เป็นที่ที่ให้พักพิง
โอ๊ยสะดุดลง
อุ้ยสะดุดเหรอคะนี่หันหน้าหรือหันหลังคะเนี่ยไม่รู้สึกเลย
อุ้ย แกนี่ปากดีนะ
อีแฟบมีปากดีนะ
คุณด่านะผมงี้เลยเหรอ
ถึงผมจะแก่ผ่านผมไปจุกทุกคนครับแค่นั้น
ขนาดนั้นเลย
ครับ